ป๊าด กินปานผู้ใหญ่
Het is dom.
นี่ แซ่บปะเออ
Papa, mag ik even van jou?
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ
Die kraag.
สวัสดีครับ วันนี้นะคะจะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ ของน้องลูกัสหลังจากที่ปิดเทอมไป 2 อาทิตย์นะคะ
Papa.
วันนี้น้องลูกัสจะ Hoe gaan wij naar school?
Met de fiets.
And they say what it is? This what it is?
De fietssleutel van mij.
<laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะจะไปส่งน้องลูกัสจะปั่นจักรยานไปนะคะ ตอนนี้ลูกัสคือแม่ดีใจมากเลยค่ะ ที่น้องลูกัสนะคะ มีความรู้สึกอยากจะขี่จักรยานอีกครั้งนะคะ หลังจากที่สูญเสียความมั่นใจไปสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนนั้นตอนเด็กๆ คือใช้จักรยานคันเล็กๆ ลูกัสขี่ไปได้ตลอดชอบมากค่ะ แต่พอหลังจาก 5 ขวบซื้อจักรยานคันใหม่ให้คันใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็ ขี่บ้างไม่ขี่บ้างนะคะ ก็คือเหมือนกลัวๆอยู่เพราะว่ามันคันใหญ่สำหรับลูกัส แต่ตอนนี้ดีใจมากค่ะที่น้องลูกัสอยากที่จะกลับมาขี่จักรยานอีกครั้ง
Mama,
คือมั่นใจแล้วใช่ไหมลูก
je had me wel hier een beetje geknijpt.
Nee.
เอา <laughs> ขอโทษค่ะ มองกันป้าป้า
Good morning, สวัสดีครับ
Waar ga je naartoe vandaag?
Training.
วันนี้นะคะพ่อเอ็ดดี้นะคะ ปกติหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะ แต่วันจันทร์วันนี้ ไปอบรมเกี่ยวกับจักรยานนะคะ
Ja.
ไปลิซ่าเดินไป รอก่อนนะ รอก่อน Even wachten.
Beetje goed.
ลิซ่า <laughs> ลิซ่า โอเค เอา Zoek plek, zoek plek, zoek plek.
เลิกเรียนมาแล้วนะคะลูกัส ดีไหม ขี่จักรยานไปโรงเรียน Goed op de fiets naar school? Wie morgen weer?
Hele tijd.
<laughs> เอาใจ Goed zo.
Maar Lisa, ik heb eigenlijk een sofijsje. Toch, mama?
ลูกัสทำอะไร <laughs> ลิซ่า ฮะ ลิซ่าก็ตลก พี่ลูกัสกินจะหมดแล้วลิซ่า
Sofijsje.
กินให้หมด
En je ziet deze chocolade en een sofijsje.
ลิซ่าเล่นน้ำไหมลูก ฮะ In bad doen? Buiten bad doen? Misschien. ฮะ
Hè?
เล่นน้ำไหม อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศ 23-24 องศานะคะ อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ถือว่า อากาศดีมาก 23-24 องศา ถ้าเป็นที่บ้านเราก็หนาว แต่ที่นี่ถือว่าอากาศดีไปถึงร้อนเลยนะคะ ช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนจริงๆบางวันคือแบบร้อน ร้อนมากเหมือนกันนะคะที่นี่ ลิซ่ากิน ปาด กินปานผู้ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ วันนี้ต้องอาบน้ำแล้ววันนี้
Want het is een spook.
ไม่อาบไม่ได้ เพราะว่ามันร้อน ลูกัสก็เหมือนกัน ลู กัส
Ze is onzichtbaar, want ze is wit.
Is het schattig? <laughs>
En ze is heel dom.
Nee, ze is een baby.
Ze is ook dom. <laughs> Ze is dom.
Nee. <laughs> Ze is een baby, ze snapt niet. Ze snapt niet hoe moet eten. <laughs> ลิซ่าป้อนแม่ไหมคะ ให้แม่กินด้วยสิ ให้แม่ชิมหน่อย ให้ โอ้จ้า <laughs> ลิซ่า ให้แม่ชิมหน่อยสิ ให้แม่ชิมหน่อย ให้แม่ชิมหน่อย จะลงไปใส่ลูก จะลงแล้วเหรอ ลงมา <laughs> ไม่เข้าบ้านนะคะ เลอะชัวฟ้าหยุด ห้ามเข้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดก่อน
Doe wel vies,
อันนั้นมันเป็นอ๋อฟันตาส ลิซ่าทำเค้กหกตรงนี้เมื่อวาน เอา <laughs> เดี๋ยวไปดูต้นสตรอเบอรี่สิ ผักนะคะ ผักก็ตายไปแล้วนะคะสำหรับผักชี มีสาระแหน่ที่อยู่ทนคงกระพัน สาระแหน่ ส่วนพริกก็ อากาศเริ่มดีจริงๆก็ช่วงนี้นะคะ ตอนเช้าน่ะ ตอนเช้าหรือและตอนกลางคืนมันก็ยังหนาวอยู่เนาะ ใบมันก็จะเป็นไหม้ๆนะคะ ส่วนสตรอเบอรี่ของเรา ออกลูกดกมากเลยค่ะ อีกหน่อยเด็กๆก็จะได้เก็บกินกันนะคะ ส่วนอันนี้คือต้นบลูเบอรี่นะคะ ที่ได้มาจากคุณปู่ คุณปู่นะคะ ไปเอาดินมาจากในป่านะคะ 2 กระสอบ ไปหาดินมาจากในป่า เพราะว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า ต้นบลูเบอรี่มันก็ต้องได้ดินดีๆที่เป็นดินธรรมชาติจากในป่านะคะ ก็เอามาผสมแล้วก็ปลูกนะคะ ส่วนนี้ก็คือต้นแอปเปิลค่ะ เป็น แอปเปิลที่ พันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์ที่แบบว่าไม่แตกกิ่งก้านออกด้านข้างนะคะ จะเป็นต้นตรงขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็จะดกมากเลยนะคะ เห็นไหม เราซื้อแบบที่แบบว่ามีต้นมีผลเรียบร้อยแล้วมาเลยนะคะ ปีนี้ก็คือจะได้กินแอปเปิลของตัวเอง จากสวนหลังบ้านของตัวเองนะคะ มี2ต้นนะคะ ดกมากเลยนะคะ ค่ะอาหารของพวกเราวันนี้นะคะ ก็จะออกแนวเพื่อสุขภาพนะคะ อกไก่ย่างพริกไทยดำนะคะบรอกโคลีลวก แล้วก็มันฝรั่งอบนะคะ ส่วนของแม่ก็จะเป็นส้มตำไทยนะคะ รสชาติก็จะไม่เผ็ดนะคะ ทานคู่กับอกไก่จะได้ไม่แสบท้องนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวนะคะ ส่วนลิซ่าก็นะคะก็ อกไก่แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ นางกินไข่ต้ม กินบรอกโคลีด้วยนะลูกเนาะ อกไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆให้นาง
Nee.
Vast wel.
ดู ทุกวันที่ให้กินเองก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ คือ <laughs> สนุกลิซ่า อร่อยลิซ่าแต่ลำบากแม่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อลูกแม่ยอม แม่ยอมนะลูกเนาะ ขอให้หนูกินหัดกินเอาเองให้เก่งนะคะ โอ้ยยองเหรียญเมดไข่ ไข่
Mama, ik heb bijna op.
ลูกัส โอ้ ลูกัสก็กินเก่งเหมือนกัน สิ อกไก่ เพื่อสุขภาพ
Ik wil nog meer frietjes,
จะ เอามันฝรั่งอีก
want ik heb er nog maar één.
ป๊าป๊าเอามันฝรั่งให้ลูกัสหน่อย
We hebben drie.
Oh, drie. Dit is een hele rare.
<laughs>
Smaakt die lekker?
อย่า
Hetzelfde.
ลูกัส Gebruik jouw vork.
Auw!
<laughs> จะใช้มือตลอดติดจกข้าวเหนียวเหรอลูก มันไม่ใช่ข้าวเหนียวนะครับ
We willen nog vandaag van jou
แต่ลูกัสล้างมือเรียบร้อยแล้ว
nog super ver fietsen tot dat wel kan.
ก่อนกิน ข้าว แซ่บปะ
Sap you.
แซ่บอ ยู่
Dan doe ik het alleen.
ผู้ใหญ่ดีบอกแซ่บอยู่
Sap you.
แซ่บอยู่ผู้ใหญ่ดีป่ะ เอาลิซ่าก็อยู่
Sap you.
ลิซ่า
Sap you.
ลิซ่า
En drinken. Lisa.
แซ่บบ่
Sap you.
แซ่บบ่ แซ่บบ่
Sap you.
แซ่บบ่เออ
Papa, mag ik een eitje?
Nee,
Daarna?
nee.
Nee.
เอา
Je hebt ijsje op, meneer.
อ๋อคำใหญ่เถอะลูก
Maar verdien ik dat?
Dat heb ik niet verdiend. Ja.
ฝากอะไร
Faculteit.
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
Kachu. <laughs>
อ่ะฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า Bye bye. <laughs> Stay safe. En luisteren, mama.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ด้วยนะครับ
กับคุณครับอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
เจอกันไหม
คลิปหน้า
คลิปหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Goed zo. <laughs> Je hebt gewonnen.
เก่ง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 
Je hebt gewonnen.
Wat hier zit niks.
ฝากหน่อยลูก ลิซ่าฝากหน่อยค่ะ หรือลิซ่า bye bye
Dat is weg.
bye bye
Zo wel.
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอีสานฮอลแลนด์ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะการฟุตบอลแล้วไหมป้าป้า
Lisa, Lisa, Lisa.
Kan je ook dit hier overheen lopen zo?
Ja.
Papa,
<laughs> Nog een keer.
papa.
Nog een keer. Die. Die. Hey, kom eens, kom eens, kom eens. Die. Ja. <laughs>
Hakken?
Goed zo.
Ja. Weet je waar deze bal voor is?
Goed hoor.
เก่งจังเลย
Dit zijn dingen die je moet gebruiken.
เอาไปถือต้นบลูเบอร์รี่ละ
Ding aan doen.
มันสิหักก้อนดิลูก
Meekomen hier.
เอาออกมา
Lopen.